อย่างที่บอกกันไว้ค่ะว่าไม่ได้เป็นปรากฏการณ์ในวงการเพลงที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะคะสำหรับคอนเสิร์ตที่เรียกได้ว่าจัดต่อเนื่องมาเป็น สาม ปีแล้วนะคะสำหรับคู่ศิลปินคู่นี้เลยนะคะทั้งเต๋าและคชาค่ะพวกเขานะคะจะเตรียมความพิเศษที่จะนำมาฝากแฟนคลับนะคะในวันที่ สอง พฤศจิกายนจะมีความพิเศษอย่างไรบ้างรวมไปถึงคำว่าคู่จิ้นในความหมายของพวกเขานะคะตั้งแต่ก้าวเท้าออกมาจากบ้าน เอ เอฟ จนถึงปัจจุบันนี้เปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกับทั้งคู่กันค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเราจะอุ่นเครื่องก่อนคอนเสิร์ตจะมาถึงนะคะ สอง พฤศจิกายนนี้นะคะด้วยโชว์เรียกน้ำย่อยกันก่อนนะคะจากทั้งคู่ในเปิดประเด็นบันเทิงค่ะ
อย่าหวั่นไหว ที่มันยิ่งห้ามอย่าคิดไปไกล ยิ่งห้ามหัวใจไม่ไหว แค่คำว่าเพื่อน บอกให้ฉัน ว่าไม่ควรยิ่งตอกยิ่งย้ำคำว่ารัก อย่าคิดเข้ามารบกวนแต่สบตาทุกครั้ง ตอนใจสั่น ก็กลัว จะเผลอพูดคำนั้นไป ได้แต่สงสัย ไปอย่างนั้นถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอจะรักฉันบ้างไหมไม่สนิทใจ จะเป็นเพื่อนกันถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเฝ้าแต่คิดไปจริงจังอยากให้เธอฟังคำว่ารักเธอถ้าเธอรู้แล้วไม่รักไม่เป็นเพื่อนกันถ้าอย่างนั้น คงต้องเงียบไปเก็บเอาไว้ในใจดีกว่า บอกไป ได้แค่เพื่อนคนเดิมที่แอบ รักเธอ เธอรู้ก็คงไม่บอก ถ้าต้องเป็นแบบนี้ก็คงไม่บอก แค่นาทีที่ฉันบอกเธอ ว่ามีใจให้กัน ทำลายทุกความทรงจำของเรา เพราะฉันเธอนั้นเลยเปลี่ยน จากที่มีรอยยิ้มวันนี้หายไป อยากกลับไปเป็นเหมือนอย่างเคย เธอหากมันย้อนได้ ช่วยลืมที่เคยพูดไปได้ไหมเธอ ต้องมาเสียเธอเพราะคำเดียวใช่ไหม ได้แต่เสียใจ ที่พูดคำว่ารักเพิ่งจะรู้ ความหมายของมัน ว่าคำว่ารักคือเลิกกัน เจ็บเหลือเกิน
นี่
ขอบคุณครับ
วันนี้เปิดประเด็นบันเทิงต้อนรับทั้งคู่เลยสวัสดีค่ะน้องเต๋าน้องคชา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
จนถึงทุกวันนี้หลายคนยังคิดว่าเราเป็นคนคนเดียวกันอยู่ไหม <laughs> ชื่อ
ยัง
มี
ชื่อเต๋าแล้วก็ชื่อคชา
มีครับ ยังมีฮะ
มีบ้างครับ หลายๆคนนี่แบบอ้าวนึกว่าเต๋าคชาคือคนเดียวกันแบบชื่อเล่นชื่อเต๋าชื่อจริงชื่อคชาอย่างนี้
เออ แต่ว่าความพิเศษคือคชาเนี่ยก็ไม่ได้ชื่อคชาด้วย
ใช่ครับ
<laughs> ชื่อจริงมีชื่อจริงอีกใช่ไหมคะ
มีชื่อจริงครับคชาหลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นชื่อจริงไม่ใช่คชาคือชื่อเล่นนะฮะชื่อจริงผมคือนนทนันท์ครับ
เออ อ่ะฮะ อือฮึ เนอะอ่ะประเด็นวันนี้ที่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคอนเสิร์ตของทั้งคู่
ครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าแยกกันร้องแบบนี้แน่นอนว่าจะมีการแลกหมัดทางดนตรีอย่างไรบ้างสองพฤศจิกายนนี้
ก็ความจริงคอนเสิร์ตนี้นะฮะอย่างชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า
อือฮึ
Let's Fight หรือจะ Fight คอนเสิร์ตมันจะไม่เหมือนทุกๆคอนเสิร์ตที่ผ่านมาของเราคือมันจะออกเป็นแนวช่วยเหลือกันเป็น
อ่ะฮะ ค่ะ
partner กันคู่หูกัน
อ่ะฮะ
แต่คอนเสิร์ตนี้คือตาม teaser ที่ได้ดูแล้วคนหนึ่งอยู่มุมแดงคนหนึ่งอยู่มุมน้ำเงิน
คือ
อ่ะฮะ
แยกฝั่งเลยครับ
แยกฝั่งเลยฮะ
อือฮึ
จะมาต่อสู้กันด้วยการร้อง
ใช่
ค่ะ
การเต้น
อ่า
หรือว่าจะเป็นการประลองในด้านอื่นๆของของเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอ้โหพูดขนาดนี้เนี่ยธีมแล้วก็คอนเซปต์ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวอ่ะแล้วแฟนคลับของทั้งคู่เนี่ยจะต้องแบบว่ามีการเตรียมตัวยังไงต้องแบ่งเป็นฝั่งน้ำเงินฝั่งแดงเหมือนพวกเราด้วยหรือเปล่า
จริงๆแล้วจริง
อยากจะ
อือฮึ
อยากจะให้แฟนคลับดูเหมือนแบบเหมือนเป็นคนดูเวลาดูมวยนะเวลา
ค่ะ
ๆใช่เป็นดูมวย
มาเชียร์กันคือแบบเฮ้เฮ้อย่างเงี้ยผมว่าน่าจะเป็นอะไร
อ๋อ
ผมไม่ต้องแบ่งแบ่งขนาดแบ่งสีมาใส่เสื้อคอนเสิร์ตแบบใส่สีแดงสีน้ำเงินไม่ต้องข
ที่สนุก ใช่ใช่ ไม่
<laughs>
นาด
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ไม่ขนาด
นั้นก็ได้ฮะ
ไม่ได้ต้อง
นั้นนะ
ครับผม
อ่า อ่าพูดถึงเรื่องราวการทำงานของทั้งคู่ดีกว่า
ครับ
<laughs> ฮะ
คืองานก็ยุ่งทั้งคู่
ครับ
แล้วเวลาที่จะมาซักซ้อมคอนเสิร์ตในครั้งนี้ต้องแบ่งเวลายังไงตรงกันขนาดไหนเนี่ย
ก็ความจริงคอนเสิร์ตครั้งนี้เราจะมีทั้งซ้อมด้วยกันนะฮะแล้วก็แยกกันซ้อมก็มีเพราะว่าเราจะมีโชว์ที่แบบเฮ้ยอีกฝ่ายหนึ่งเห็นไม่ได้
อือหือ อืม
เพราะว่าจะต้องมีไม้เด็ดของแต่ละ
อ๋อ
ใช่ฮะ
คนครับผมเพราะว่า
เออ
อย่างผมเนี่ยซ้อมแบบนี้มาแล้วถ้าคชาเห็นคชาก็จะรู้ก็จะหา
ค่ะ
อ่ะใช่ผมรู้ว่า
ทางแก้แก้ทางกันได้
อ่ะฮะ
ผมก็จะปรับได้อย่างนี้
เออ
คือจะแยกกันซ้อมด้วยแล้วก็
ใช่ครับ
ค่ะ
อันไหนโชว์ด้วยกันก็จะมาซ้อมร่วมกันครับผมก็เลยจะแบ่ง
ครับผม
อืม
เวลากันค่อนข้างจะหาเวลาได้สะดวกเพราะ
ค่ะ
ใช่ครับ
คนนี้ว่างก็ไปซ้อมของตัวเองไปเลยอะไรเงี้ยถ้ามีเวลาว่างทั้งพร้อมกันทั้งสองคนก็ค่อยมาซ้อมด้วยกัน
อืม ค่ะ
ครับผม
ครับผม
ค่ะแล้วอย่างการร่วมงานเนี่ยตั้งแต่สองครั้งที่ผ่านมาก็คือมีแฟนคลับตอบรับมากอยู่แล้วครั้งนี้เนี่ยเราก็ต้องมีความพิเศษแปลกใหม่อย่างที่บอกแหละมีมุมแดงมุมน้ำเงินแต่ว่าในฐานะที่เราเป็นคู่จิ้นเราต้องแบบมีอะไรใหม่ๆที่แบบเซอร์ไพรส์แฟนคลับเราไหม
ครับ ก็มีอะไรใหม่ๆใช่ไหมครับ อย่างแรกก็คือ
อืม
อย่างแรกตัวคอนเสิร์ตก็ใหม่อยู่แล้ว เพราะว่าแฟนคลับก็ยังไม่เห็นเราแบบต่อสู้กันจริงจัง
ค่ะ
เพราะเวลาไปร้องงานตามอีเวนต์ตามงานคอนเสิร์ตต่างๆ
อืม
ก็คือ
ก็จะมีร้องด้วยกันธรรมดา
ใช่ร้องด้วยกันตลอด
ค่ะอ่าฮะ
แต่นี่อาจจะมีร้องสู้กันด้วย อาจจะไม่เต้นแข่งกันอะไรเงี้ย
อ๋อ
ซึ่งเป็นสิ่งใหม่ๆที่แฟนคลับเขายังไม่เคยเห็น
ค่ะ
และบางทีเนี่ยเรื่องลับๆของคชาที่ผมรู้มาเนี่ยแฟนคลับก็จะได้ยินวันนั้นด้วย
อ่า อ่าแล้ว
อ่า
คชาเองล่ะคะ
ก็เขาก็ไม่ได้รู้คนเดียวผมก็มีเหมือนกัน
อ่า
ก็เดี๋ยวเราไปแลกกันบนเวทีเดี๋ยวก็รู้นะฮะ
เออ
เอาร้องมีสนุกครับสนุกแน่นอนนะครับ
สนุกแน่นอนนะฮะ
ก็คือเรียกได้ว่านอกเหนือจากความเพลิดเพลินในเรื่องของเสียงเพลงแล้ว
ครับ
เรื่องราวของทั้งคู่ที่ต่างคนต่างมีมาแลกหมัดกันก็จะได้ชมกันแน่นอนค่ะในฐานะของคู่จิ้นเราทำงานกันมานานแล้ว
ฮะ ใช่ครับ
ครับ
การลักษณะการทำงานถึงขั้นมองตารู้ใจกันเลยไหม
มันก็
จริง ๆแล้วไม่ต้องมองครับ
ใช่
จริง ๆแล้ว
ขนาดนั้น
เฮ้ยคำเดียวเนี่ยรู้เลยต้องการอะไร
อื
นะฮะ
มมันช่วยทำให้การทำงานของเราราบรื่นมากน้อยขนาดไหนคะ
ผมว่ายิ่งมันเป็นเรื่องปกติที่ยิ่งทำงานด้วยกันก็จะยิ่งแบบเฮ้ยรู้ทางกันว่าอ๋อเฮ้ยเราต้องทำแบบนี้แบบนี้ฮะผมว่ามัน
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
อย่างไปเล่นคอนเสิร์ต
ใช่
อืม
บางทีแบบหลุดสคริปต์ไปเนี่
ใช่เต๋า
ค่ะ
ยก็ต้องมุกสด
ลืมเต๋าลืมสคริปต์อย่างเงี้ย
อ่า
นั่นไงนั่นไง
<laughs>
อ้างผมตลอดเลยนะฮะก็
อ่า
ก็จะมีแบบ
มีมุกสดที่ต้องคอยรับคอยส่งกันตลอด
ค่ะ
ใช่ครับ
เวลาอย่างเช่นแบบบางทีแบบเกิดเหตุการณ์เฉพาะหน้าขึ้นมาแบบ
อือฮึ ค่ะ
ต้องแก้ไข backstage อะไรเงี้ยเราก็ต้อง
อือฮึ
เอาเอาหน้ารอดให้ได้นะฮะประมาณนั้นแหละแล้วพอเราอยู่ด้วยกันสองคนก็จะเข้าขากันครับคือแบบ
อ่า ค่ะ อือฮึ
จะรู้ว่าคนนี้จะเล่นอะไร คนนี้จะต้องรับอะไรอะไรเงี้ยฮะ
อือฮึ อือฮึอ่ะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความสนุกที่จะได้เห็นกันนะคะสุดท้ายนี่เดี๋ยวให้คชาดีกว่า
ครับ
ครับผม
ฝากถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้แล้วก็ความสนุกที่เราจะได้เห็นในวันที่สองพฤศจิกายนมีอะไรบ้าง
ได้เลยครับก่อนอื่นก็ขอฝากคอนเสิร์ตของพวกเราทั้งสองคนด้วยครับผมเต๋าคชา
อือฮึ อือฮึ
Let's Fight หรือจะ Fight คอนเสิร์ตนะฮะอย่างที่บอกไป สอง พฤศจิกายนนี้นะครับผมตอนนี้ก็สามารถจองบัตรได้แล้วนะฮะที่ Thai Ticket Major ทุกสาขานะครับผมบัตรราคา สามพัน สองพันห้าร้อย สองพัน แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน บาทครับผมเล่นกันที่ บี ซี ซี Hall เซ็นทรัลลาดพร้าวบ่ายสองโมงตรงวันที่สองพฤศจิกายนนะฮะรับรองว่ามันจะเป็นอะไรที่สนุกเวลาพวกคุณมาเห็นแบบเราสองคนสู้กัน
อือฮึ
มันจะมีทั้งฮาทั้งตลกทั้งหัวเราะแน่นอน
ค่ะใครที่เป็นแฟนคลับของทั้งคู่นะคะ <laughs> ก็ไปติดตามได้นะคะไม่เฉพาะแฟนคลับของคู่จิ้นคู่นี้เท่านั้นนะคะชวนผู้ประกาศหลักของเราด้วยนะคะทั้งคุณนวนันท์คุณกมล
ค่ะ
เรียนเชิญครับผม
วรรณนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะแหมเมื่อกี้ฟังแล้วก็
ถ้าสนใจก็ไปติดตามกันได้นะคะสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะ
ใช่ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณน้องๆทั้งสองด้วยนะคะทั้งคุณเต๋าและคุณคชานะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฝากคุณผู้ชมไว้อีกครั้งหนึ่งสองพฤศจิกายนนะคะคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้ไปติดตามกันได้ค่ะและทั้งหมดนี้คือเที่ยงเปิดประเด็นนะคะคุณกมลวรรณตรีพงศ์ดิฉันนวนันท์บำรุงพฤกษ์และทีมข่าวทุกคนขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ